แก้วมา เดี๋ยวแล้วป้าใช้ใช้ปากอ่ะ ปากอันนู้น
ไปไหนมาล่ะปัน เที่ยวแต่เช้าเลยเหรอ ฮะ ไปไหนมาลูกไปไหนมา
ไม่อิ่มไม่เต็ม
ไปไหนมาไปไหนเนี่ย ไปไหนอย่าลงไปไหนไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
ไปไหนมาเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
ไปเที่ยว ไปเที่ยวอ่ะโอ้โห ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
เดี๋ยวนี้เที่ยวเก่งนะเราเนี่ย หืม พอยังโอ้โห
พอยังพอยังอ่ะอ่ะที ไปไปลงเดินเที่ยวอ่ะ
อ่ะลงมา ลงโดนเที่ยวโอ้ไปนี่มานี่อันนี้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  ไปดูรหัสเวียดนามดิไปนี่ไป นี่ทางซ้ายทางซ้ายนู่นไหนไหมหมุนหมุนเห็นไหมไปดูดิไปดูหมุนหมุนนี่ ดูหมุนหมุนดิเดี๋ยว เออเดี๋ยวพาไปถ่ายรูป เออ เอออ่ะนั่งนั่งนั่งก้อนหินเนี่ยนั่งนั่ง นั่งที่ก้อนหินนี่นั่งที่ก้อนหินนั่งนี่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 นี่นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ เออเออเออนั่ง ทีนี้อีกหน่อยอีกหน่อยเออ เอาละถ่ายรูปแอคยืนดีดีเออแอคแอคท่าหน่อย พอพอแอคท่าถ่ายรูปหันหน้ามานี้ หันหน้ามานี้หน่อยดิ เอ้ยหันหน้ามานี้สิหันหน้ามานี่
โน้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  จะดูไง
เหรอ
ระวัง
ไว้หันหน้ามานี้มึงถ่ายรูปภาษาอะไรว่าหันหน้าหนี
ปันปัน
เออ เออไปจับทางน้ำตกอ่ะ เข้าไม่ได้เขากั้นไว้เห็นไหมน่ะ เขากั้นไว้เห็นไหมเข้าไม่ได้ ไปดูที่อื่นต่อเร็ว ไปเร็วป้าโอ๋เร็วป้าโอ๋รออยู่นะ ไปเร็ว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  หมุนชอบไหมชอบไหม ฮะ ชอบป่ะ อ่ะไปไปเที่ยวโอ๋ไปไปเร็ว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  ไปเร็ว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 
เดินข้างบนไปตรงนู้นได้พี่จะเดินข้างบนไป ควายไปเลย
ฮะ ดูไปดูควายไปดูดูควายดูควาย
เนี่ยเดินขึ้นเนี่ยเดินเนี่ยเลาะเลาะเลาะไป
เร็วเร็วมาดิมาดูควายเร็ว เฮ้ยดูควาย
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มค่อยเดินเดี๋ยวล้ม
มันเป็น
นั่งก่อนนั่งพักก่อนเร็วนั่งพักก่อน
นู่นนู่นไปดูควายเลย
พักเร็วนั่งพัก
ดูควายแล้ว
เดิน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 เบาๆช้าช้าช้าๆเดี๋ยวล้มช้าช้าๆลูก
ดูควายควายควาย ควาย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  เห็นไหมเห็นเห็นบอไหมเห็นบอไหมเนี่ยบอไหมบอบอบอ บอบอ น้ำตกด้วย
ไปขึ้นมาขึ้นได้ป่ะ